ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่ คนนี้แหละ
จะบ้าเหรอเดย์เขาเนี่ยนะจะดูแลเดย์ได้ยังไง
ก็แม่ให้เดย์เลือก เดย์ก็เลือกแล้วไง ถ้าไม่ได้คนเนี้ย ก็ไม่เอาใครทั้งนั้น
เอ่อ โทษนะครับ พอดีผมแค่มาส่งเฉยๆอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลองกลับไปคิดดูก่อน แล้ววันหลังค่อยให้คำตอบก็ได้
ได้ครับ
ลองกลับไปคิดดูก่อน แล้ววันหลังค่อยให้คำตอบก็ได้
พรุ่งนี้ถ้ามึงยังไม่เอาเงินไปปิดรถมึงอ่ะ พี่เป้เขาจะปล่อยแล้วนะเว้ย
รถพี่ลุงไม่ใช่รถกู
มึงพูดแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวมึงจะเสียใจคอยดูไอ้หมอก
มึงก็รู้นี่หว่าว่าไอ้ลุงมันรักรถคันนี้แค่ไหน เดี๋ยวกูให้เวลามึงเพิ่มดีกว่า สองหกเดือนไปเลยแล้วกัน มึงได้ไปคิดทบทวนดีๆด้วย
อย่าเพิ่งท้อ บางคนเขาหางานกันไปปีๆขออย่างเดียว อย่าย้อนกลับไปเส้นทางเดิมก็พอ ยังไงก็มีคนให้โอกาสเราแน่นอน
อ้าว
เกือบลืม ผมเก็บบัตรห้องสมุดคุณได้ ไม่เป็นไรพี่ ของเขาให้เขาเดินมาหยิบเอง ทำไม หรือต้องให้ผมเดินเอาไปให้
นี่ อะไรของเธออะ
ไม่เป็นไร
ผมยืนรออยู่ตรงเนี้ย ผมชื่อหมอก ให้เริ่มงานเมื่อไหร่ดี
พรุ่งนี้ เจอกัน
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้าย